ความม้วนความเมาบุพุชักสิบาว่าแ่ปนี่กะเป็ี่นมือทีไทยเป็นแม่นารามและไทยเป็นแรทองเขามาคอดเปลี่ยนหนะักแต่เหมือนชิม้วนบุมมวนกะให้ภาพมันบรรยายบมุมเนาะบางคนณไปโคตรลายเลยนะตอนนี้นาะไทยเป็นแรจะมาฮับเอาเนาะคนจะย่างรัดป้ามาหากันและไทยเป็นแร,รเขาก็จะได้ไปตอนเอามันเป็นฮีตเป็นคองคองไทยพวน,นนะนะสวยมีแต่จัมบันบุมมาเลยนะ คนนี้มาลายสุดคนนึงกา,าวู้แค่คนนมผูนน้อยพูเต้พุชตากขมากบติด้องพอลำมาทำทางจำมนอนแอว่ะเบื้งกระเตมทุ่งนาวแหละเพื่องผ้าลงผ้านาม,มาห้ากันถือว่าไถ่คอดนี่เอาก็หาเห็นคเดียวในได้แต่เ,เกิดมาหากมาเบิ้งนับมา,า,บมาหัซุมนำเพื่องนัก เป็นปีแรกเคดีอนนตอนนี้คนจะมาฮอตบารแลงผลิ้ยานย้างอวัตต์บ3รญญอบหนึ่งมูิ่มกะสิมันตอนฮับกันกนียมบงจากมันยังนี่เ,าเออนาะขับมสเกลตัวมาโคตแท้มันจะเป็นไกละเราอผู้จับเขียดน่นมุ่อุปุ๋ยนนลเลยไนะกล์รรนี่เป็นต้อย่าง้อมจิมอ,อวัดขนาดแหนครบสามหอบก่อนีน่น ที่้องห้องเพียงป้อนลำมาผู้เฒ่าผู้แก่บ้าเป็นกมวนละผู้น่ะทั้งเด้าทั้งก้อนไปใช้บ้านสรงบ้านเนี่ยหนักทมกันหนักอันนี้จะเป็นวัดตอเลรทองเปล่านะนนี้ตอนไรจะมีรถมาเนี่ยเอ็มบ้าเอ็งมวนอะไรเอาอ่ะเป็นเนี่ฝากเถีงผู้สุ่มอยู่ใกล้เลยไกลเด้อผู้อยู่ไกลบ้านไกลเมืองเนาะ อิบรมา,น,มา,าน,น,นี้กพ่อสมจากภาพนะนี่กลัมาจากซองวงปน,น,นะจะเป็นซองไม,ม, you, มน่ะซองไมนะสมยรือนำยูยูทูบเด้อติดตามนะเด้นี่คนน้ม้วนแถมม้วนวาได้บนเลยนะแซุซ่าบุบ้าบูเบล์นยางนำกัน,กนเต้นบักกางขาง่ะออมือตีของออมาปามว้วนลายอี่นี่เป็น ปีแรกที่เฮาอาจจะเห็นเนาะใช้ขอดเพิ่อนมาขอดกันเนาะว่าเคยโดอจับตัวในมันย่างเลยนะเข้านี่เอาไปนัางเสี่ยวย่างกรุบกรุบเต็มดแล้วจำเป็นม้วนลายคือว่าอีกสองสามปีหรือสี่ปีเด็กๆเพิ่นจะมาขอดกันอีกเนาะแล้วแตวันนี้จะเป็นที่วัดเฮาเนาะนี่เป็นเจ้ากินข้าวสวยนะเนาะ ป eh ัดยาเพิ <respuesta> ่ง <semester> ย<คะ>ิงเขาสวยแล้วมอนมันก็มาฟ้อนรล้บอ่ะให้ภาพมันบันไดเลยดาเออเาก็วิซอสกน้ส่ก็เอง